Clive Rosfield. All right then.
Welcome back to การเล่น Clive Rosfield ให้ไป rank ให้ไกลมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ นั่นแหละ ครั้งที่แล้วไปถึงเกนริวใช่ปะแอบเล่นนิดนึง นิดนึง ไปถึงชินรูแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูเราจะไปได้ถึงขนาดไหน We'll see. ฮึบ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  Let's go Let's go เป็นไงล่ะ อ่าฮะ ฮึบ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  หนึ่งสอง
That's a lot of damage.
ฮึบฮึบฮึบ Goodbye <laughs> แม่ง Infinite Valkyrie
She a baddie, she showing her panties. She shake it like jelly. 100 bands of Chanel.
Get ready for the next battle.
Well, it's the same fucking guy again. กูเหมือนกูเล่นกันแค่สองคนอะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูรอตั้งนาน เอ้า แล้วก็แปะหนึ่งที เกือบใช้ซันเทสุเคนแล้วนะเดี๋ยวมันเก็บ stack 5กูรู้เลยว่ามันจะพยายามทำ combo แล้วจบด้วยซันเทสุเคนนะเว้ยเพราะแม่งแรงชิบหายเลยท่านั้นอะ โหแม่งโดนท่านั้นโอ๊ย อ่าฮะ โอเค เมื่อกี้มุมกล้องเป็นอะไรวะน่ะ
Get ready for the next battle.
เอ้า อ๋อมันออกเลยวะ <laughs> ขอโทษถูกใส่ไม่อยากเจอกูแล้ว I'm sorry นะ ขอจบแบบนี้หน่อยได้ไหมได้เปล่าหัวแรง โอเค ได้ละ Overkill <laughs> What? What?
โอเค Tenryu Tenryu let's go ครับ เยี่ยม Yes
You win.
Yes look at me I'm locking in โอ้ยกูบอกแล้ว What do you mean? โอเค ไอ้ท่าอะไรวะ121ใช่ไหม Not gonna lie
Only one Clive Rosfield.
pretty good ถ้าเกิดใครแบบไม่แบบว่ายังไงวะ
Me.
ไม่นิ่งอ่ะ ใจไม่นิ่งพอโดนตบหนึ่งทีก็น่าจะเลื่อนหายไรอันนะไอ้เชี่ยกูต้องระวังท่าไอ้ที่มันชอบ poke ไกลๆละไม่ใช่ชอบ poke ดิ มันชอบเก็บ counter hit ท่านั่นมากๆเลยอะไรวะ3-4ป่ะ ไอ้ที่มันเป็นลูกเตะที่มันถ้าโดนปุ๊บคือแบบชิบหายแน่ๆท่านั้นคือโคตรยาก นี่ไง กูเผลอปะ Well, okay. Oh no! Yes!
You win. Well done.
ว้าวท่านันทีสโลมากเลยครับ
Get ready for the next battle.
ในที่สุด this guy will be back <laughs> ชิบหายงามไส้กูแล้วไงเฮียถ้าเกิดกูรู้ว่า punish ของกูคืออะไร กูอาจจะได้อันนี้ แต่ถ้าเกิดกูพลาดไม่แต่นิดเดียว จัดงานศพกูด้วย Yes Yes อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อ๋ออ่าฮะ ฮึบฮึบฮึบ Let's go กูมาเตรียมพร้อม เอาจริงดิ <laughs> โอ้ย โอเคแป๊บหนึ่งกูประมวลสมองใหม่ก่อน เมื่อกี้กูทำอะไรรู้ป่ะ กูกดไอ้ท่าของมิชิมะไอสัตว์กูเล่น Clive กูลืม อือฮึ เอาจริง เอาจริงดิ มันไม่ safe ตลอดไปหรอกนะ เราต้องใจเย็นๆเว้ย What? <laughs> อย่านอน <laughs> มันโยนรอบตัว ไหลเสาปรา Nope, my timing was bad. Uh-oh. Shit, I should go low. กูน่าจะลองใช้ low กับเขาบ้าง บาบ reset
Round 4.
reset โอเค เออกำลังพูดเลย โอเคก็พรก่อนนะเว้ยสละ Tekken 8 กับ Clive Rosfield ไปไกลเท่าไหนเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าเรายังไปไกลได้มากกว่านี้ แต่เราต้องพักไว้ก่อนเล่นยาวๆนานไม่ได้เดี๋ยว สมองกูฟุ้งซ่านหมดนะฮะ ก็มันยังมีอะไรที่กูผิดพลาดอยู่แน่นอนอยู่แล้วเรื่อง combo กูลืม moveset ด้วย กูยังพลาดหลายอย่างอยู่เว้ย กูต้องแบบว่ารู้timing ของมัน กูต้องรู้ว่าระยะไหนเป็นระยะที่ Clive Rosfield นั้นเก่ง ซึ่งไม่คือช่วงระยะกลางๆ ไม่ใช่ข้างหน้าตรงๆ เหมือนสตีฟหรือว่าอะไรพวกนี้ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เราจะไปให้ถึง 1,000 ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปใหม่ต่อไป ไม่ว่าจะเป็น game อะไรแล้วก็จะเล่นเซต